สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ขอเสนอคอมเมนต์คนต่างชาติ มีคนต่างชาติคนหนึ่งได้ตั้งคำถามว่าในปี 2565 ทำไมรถตุ๊กๆถึงหายากขึ้น ทั้งๆที่ในอดีตเกือบจะเป็นสัญลักษณ์ของการท่องเที่ยวของไทย เรามาลองฟังคอมเมนต์ของแต่ละคนกันดูนะคะ ว่าพวกเขาแต่ละคนจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องนี้ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกค่ะ ในสมัยก่อน ก่อนที่จะมีแท็กซี่มิเตอร์ และระบบขนส่งสาธารณะแบบทุกวันนี้ รถตุ๊กๆ เป็นเรื่องธรรมดามาก โดยทั่วไปแล้วค่าใช้จ่ายจะน้อยกว่าแท็กซี่ พวกเขาค่อนข้างราคาถูกสำหรับการเดินทางระยะสั้น โดยคนไทยในท้องถิ่น แล้วแท็กซี่มิเตอร์ก็เข้ามา การนั่งรถปรับอากาศมีราคาสมเหตุสมผล จำนวนผู้ใช้บริการแท็กซี่มิเตอร์เพิ่มมากขึ้น และจำนวนผู้ใช้บริการรถตุ๊กๆลดลง รถตุ๊กๆจึงกลายเป็นที่รู้จักในฐานะรถสัญลักษณ์สำหรับนักท่องเที่ยว ภายหลังการเพิ่มขึ้นของแท็กซี่มิเตอร์ ระบบขนส่งมวลชนจำนวนหนึ่งก็เสร็จสมบูรณ์ มีค่าใช้จ่ายน้อยกว่าแท็กซี่มิเตอร์ในหลายๆกรณี ดังนั้นพวกเขาจึงเริ่มรับผู้โดยสารที่อาจเรียกแท็กซี่มิเตอร์เพื่อนั่งแท็กซี่ไปยังสถานีระบบขนส่งมวลชน แท็กซี่จึงอาจเป็นประโยชน์ต่อการเดินทางต่อไป โควิด-19 ได้ส่งผลกระทบรุนแรงและรวดเร็ว ทำให้อุตสาหกรรมท่องเที่ยวซบเซา เจ้าของรถตุ๊กๆจึงขายรถตุ๊กๆไปแบบขาดทุน แต่น่าจะได้ราคาดีกว่าหากเก็บไว้ขายทีหลัง อาจมีหลายคันถูกยึด อาจมีบางส่วนเก็บไว้รอการท่องเที่ยวกลับมา คอมเมนต์ต่อมา ฉันคิดว่ามีหลายสาเหตุดังต่อไปนี้ 1. การระบาดใหญ่ของโควิด-19 เนื่องจากมีนักท่องเที่ยวน้อยลงเป็นเวลา 2 ปี คนขับรถตุ๊กๆส่วนใหญ่จึงเปลี่ยนอาชีพเพื่อผ่านพ้นสถานการณ์นี้ 2. ในกรุงเทพ คนส่วนใหญ่นิยมใช้ BTS และ MRT ซึ่งเกือบจะครอบคลุมทุกพื้นที่ ดังนั้นตุ๊กๆจึงเป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวที่มาประเทศไทยเป็นครั้งแรกจะใช้บริการ 3. เนื่องจากมีการหลอกลวงทางรถตุ๊กๆเป็นจำนวนมาก นักท่องเที่ยวจึงหลีกเลี่ยงการใช้รถตุ๊กๆในช่วงนี้ คอมเมนต์ต่อมา ขี่รถตุ๊กๆมีราคาแพง อันตรายกว่า ไม่มีเครื่องปรับอากาศ ทำให้ผู้โดยสารได้รับมลภาวะ และไม่มีมาตรฐานในการคิดราคา เห็นได้ชัดว่าเป็นการตัดสินใจที่ไม่ดี ที่จะจ่ายเงินเพิ่มสำหรับบริการที่แย่ถ้าคุณไม่ใช่นักท่องเที่ยว เท่าที่ทราบกรณีเดียวที่ชาวบ้านจ้างรถตุ๊กๆ คือพ่อค้าแม่ค้าบางคนที่ต้องการซื้อของจำนวนมากโดยไม่มีรถยนต์เป็นของตัวเอง คอมเมนต์ต่อมา คนไทยส่วนใหญ่ไปไหนมาไหนด้วยแท็กซี่ไม่ใช่ตุกๆ เฉพาะคนที่เอาสินค้าไปตลาดสด รถตุกๆ จะบรรทุกของได้เยอะกว่าแท็กซี่ คอมเมนต์ต่อมา การนั่งรถตุกๆ มีราคาแพง ไม่ได้ขับเหมือนมอเตอร์ไซค์ และมีคนขับตุกๆจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ที่ขาดรายได้ เพราะไม่มีผู้โดยสาร รถตุกๆ ยังมีอีกมากที่ศูนย์การค้าสยาม และในแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง แต่นอกจากจุดเหล่านั้นแล้ว มันคือมอเตอร์ไซค์หรือที่คนไทยเรียกว่าวิน เพราะมันถูกกว่าและเร็วกว่า และมีทุกที่ แต่คนขับรถตุกๆ มีรายได้แบบใหม่ในขณะนี้จากแฟนๆ เคป๊อปชาวไทย ที่ต้องการสนับสนุนธุรกิจขนาดเล็ก และคนทั่วไป จึงหยุดเช่าบอร์ดโฆษณา หันไปทำป้ายโฆษณาของศิลปินเคป๊อปที่ตัวเองชื่นชอบ และให้รถตุกๆ และผู้ขายอาหารริมทาง โฆษณาที่ด้านข้างของรถตุกๆ หรือร้านค้า คอมเมนต์ต่อมา ฉันใช้เป็นครั้งคราว แทบทุกคนต่างไปทำงานกับแอปพลิเคชันรถส่งอาหาร คงจะดีถ้ามีแอปเรียกรถใหญ่ๆ เพื่อช่วยให้รถตุกๆ กลับมาผสมผสานทางเลือกที่ทันสมัย เนื่องจากเป็นการขนส่งที่ถูกกฎหมาย ผู้คนจะมีทางเลือก มันอาจจะดึงดูดนักขับรุ่นเยาว์บางคน รักษาขนบธรรมเนียมการขนส่งแบบไทยๆให้คงอยู่ พวกเขายังเหมาะสำหรับการเคลื่อนย้ายวัตถุขนาดกลาง ดังนั้นจึงดีสำหรับการจัดส่งด้วยเช่นกัน คอมเมนต์ต่อมา ย้อนกลับไปเมื่อทศวรรษที่ 1990 มีความผิดพลาดครั้งใหญ่เมื่อรถตุกๆไม่ได้ติดตั้งมิเตอร์ ต่างจากรถแท็กซี่ เป็นผลทำให้พวกเขากลายเป็นการฉ้อโกง ค่าทริป 50 บาท กลายเป็น 200 บาท ส่งผลให้ความต้องการรถตุกๆหายไป และประเทศไทยสูญเสียเสาหลักของวัฒนธรรมไปอีกหนึ่งอย่าง คอมเมนต์ต่อมา ย้อนกลับไปในราวๆ ปี 2548 ถึง 2560 รัฐบาลไทยรู้สึกว่าคุณภาพอากาศในกรุงเทพแย่มาก ดังนั้นพวกเขาจึงตกลงกับคนขับรถตุกๆหลายคนที่จะให้เงินกู้ยืมเพื่อซื้อรถแท็กซี่ที่ใช้ก๊าซธรรมชาติ CNG เพื่อแลกกับการกำจัดรถตุกๆ คอมเมนต์ต่อมา ถูกกว่า สะดวกกว่า มีแอร์ และสะดวกกว่าในการเรียก Grab หรือขึ้นแท็กซี่ธรรมดา ตุกๆจะมีประโยชน์อะไร ในขณะที่คุณยังมีทางเลือกในการนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ซึ่งคล้ายกัน แต่สามารถฝ่าการจราจรได้เร็วกว่า คอมเมนต์ต่อมา ฉันคิดว่าทุกวันนี้ผู้คนมักใช้ BTS หรือ Grab Bike สะดวกกว่ารถตุกๆ และมีผู้คนมากมายที่กลายมาเป็น Grab Bike นั่นคือเหตุผลที่รถตุกๆหายาก มากันที่คอมเมนต์สุดท้ายค่ะ น่าเสียดาย แต่ฉันเห็นด้วยกับความคิดเห็นอื่นๆ ในขณะที่เราจะใช้บริการรถตุ๊กๆเป็นครั้งคราวเพื่อความสนุกสนานในกรุงเทพ เรื่องของราคาและความสะดวกสบาย คุณควรนั่งแท็กซี่ปรับอากาศที่มีมิเตอร์จะดีกว่า ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคอมเมนต์ของคนต่างชาติเกี่ยวกับประเด็นที่ว่าในปี 2565 ทำไมรถตุ๊กๆถึงหายากขึ้น ทั้งๆที่ในอดีตเกือบจะเป็นสัญลักษณ์ของการท่องเที่ยวของไทย ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์กันด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องนานาความคิดด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ